ดี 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 ไอ้ยังดี ดี ดี ใครฮะ ทำอะไรฮะฮะฮะ กันไหนเรา อ้าวคือดีแท้นอ ต้องสืบสอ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  ลัดเลาะหา มาเด้อ จิพาคนโคราชบ้านเอง ไอ้ยังดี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  ไอ้ยังดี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 
สวัสดีครับ ผมอภิรักษ์ปราโสรักษ์กับรายการค้นโคราช สิ่งที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ แม้ว่าจะเล่ากันมาปากต่อปากตาต่อตาและฟันต่อฟัน แต่เชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเทียนครับ ไม่ใช่เทียนเล่มนี้แน่นอน เพราะเทียนที่ผมจะหมายความถึงนั้น คือเทียนขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร และมันไม่ได้มีไว้เพื่อจุดให้แสงสว่าง ทว่า มันเป็นเทียนที่มีไว้ใช้จุด หัวใจอันเปี่ยมด้วยความรักความสามัคคีให้โชติช่วง เทียนพรรษา คือเทียนที่สร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชาเฉลิมฉลองในวันเข้าพรรษา แต่จะมีใครรับรู้ถึงเบื้องหลังการสร้างเทียนเหล่านี้ว่าต้องใช้หยาดเหงื่อและพลังใจเพียงใด ค้นโคราช พาคุณมาที่วัดโพธิ์ วัดที่ขยันทำเทียนเข้าพรรษาต่อเนื่องทุกปีและมีเอกลักษณ์เป็นอย่างยิ่ง เพื่อรำลึกถึงการทำเทียนที่นี่
ที่เกิดมาเป็นช่างอย่างนี้ ทำเทียนนี่แล้วได้ตังค์ไหมครับ
อ๋อ จะพูดถึงการว่าจ้างนี่ไม่มันไม่ต้องพูดหรอกครับคือเรามาอยู่ด้วยด้วยใจถึงเวลาก็ปีหนึ่งจะมานี่แหละคือเราทำเทียน เหมือนเราทำเป็นพุทธบูชาไป พอปีหนึ่งจะสักหกสิบวันเก้าสิบวันจะมาอยู่ตรงเทียนนะ
ที่จะมาจับงานเทียนครั้งแรกนานนะครับ
มันตั้งแต่อายุยี่สิบสองปีอะ อยู่วัดสิบเอ็ดปีนี่
เหรอครับ
เหมือนสิบเอ็ดปีนี่
มันก็เป็นลูกศิษย์วัดโพธิ์
ใช่ใช่พูดง่ายๆลูกศิษย์วัดโพครับ
นะครับ
อันนี้เป็นภาพเขียนภาพเขียนมุมด้านข้างหน้ารถ
เปิดดูอันอื่นๆนะครับ
นะฮะ อันนี้มุมหน้าอีกด้านหน้าภาพเอาลายด้านหน้า จะเป็นเทพสี่หงส์แล้วก็หงส์จับนาค ที่งานเขียนเนี่ยพี่มันคอหงส์ช่องว่างตรงนี้พี่เลยใช้โครงเหล็กตัวนี้ สร้างเป็นกินรีถือป้ายชื่อวัดโพทีนี้คือเราจะใช้คอนเซปต์ว่าเป็นเรือประเทศไทยจะนำปัญหาต่างๆของประเทศไทยแต่เราเน้นคือความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในภาคใต้ เราจะนำสื่อว่าเรือเรือลำบนนี้จะเป็นเปรียบเทียบเหมือนคนพายถึงผู้นำผู้นำประเทศเราพวกคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเราจะสื่อออกทางหน้าตาจะนำพาเรือลำนี้ ตลอดรอดฝั่งคือพาไปถึงฝั่ง แล้วตรงหัวเรือเรานี้เราจะเน้นเป็นรูปธงชาติเราคือชาติไทยคนไทยปัจจุบันนี้ต้องช่วยกันรักษาแผ่นดินนี้ ให้อยู่รอดตลอดไปคอนเซปต์ของเราจะเน้นตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะนำแต่เกี่ยวพุทธศาสนามามันก็ คือเราพยายามต้องสอดแทรกปัญหาอะไรเข้าไปบ้างสื่อให้คนเขาเห็นว่ายังไงเพราะ ปัจจุบันนี้คนไทยคือต้องการความสามัคคี เราทางอาจารย์และทางพวกทีมงานอย่างช่างโก้ช่างอะไรเราคุยกันเออน่าน่าจะสอดแทรกตัวนี้บ้างพอดีวันนั้นเปิดเพลงคาราบาวก็เลยเกิด คือเกิดสร้างภาพขึ้นได้ก็เลยเริ่มทำคือเทียนนี่ ทั้งคันนี่มันจะทำคนเดียวไม่ได้มันต้องก็เหมือนต้องอาศัยความสามัคคีทำหลายๆครับอย่างผมคนเดียวมีความคิดนี้ ไปทำคนเดียวก็ไม่ได้มันก็ต้องมีอาศัยพื้นฐานว่าเออฝ่ายอยู่เบื้องหลังสนับสนุนฝ่ายต้มเทียนไอ้ความสำคัญของความ การเก็บทำความสะอาดนี่ก็สำคัญนะต้องมีหลายๆฝ่าย มันถึงจะนำ ก็เปรียบเทียบประเทศไทยละฮะต้องช่วยกันพายปีนี้มันก็ มีปัญหาเรื่องระยะเวลา
งบประมาณ
งบประมาณคือเราเข้างานช้าปีนี้เพราะเราติดธุระติดงานกันอาจารย์ก็ยังไม่พร้อมเลยวันนี้วัดโพติดหลายๆอย่างสร้างเมรุใหม่ด้วย สร้างเมรุไร้มลภาวะ
ครับ
แต่เราก็ภูมิใจแล้วว่าทางเทศบาล ปีนี้เขาเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันอบจเทศบาลอย่างเงี้ยคือเขาเป็นพรรคเดียวกันเขารวมตัวกันแล้ว เขาก็หนุนได้เต็มที่แล้วเพราะเราเรียกร้องมาสิบกว่าปีนี่มันก็เป็นผลได้ถ้วยพระราชทาน ได้งบเพิ่มขึ้นเงินสนับสนุนเพิ่มขึ้นเงินรางวัลเพิ่มขึ้น
เทียนเทียนขาว
แยก เทียนขาวแยกแยกเอาไว้ แยกเอาไว้
เทียนต่างสีเนี่ยมาผสมกันด้วยกันไม่ได้หรอครับ
ได้ได้ แต่เราต้องปรับสีให้ได้เหมือนสีเดียวกัน เนี่ยถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้รถวันเนี่ยเราใส่สีมาก ต้องเติมสีมาก
แสดงว่าไอ้รถเทียนที่ดีเนี่ย มันต้องเป็นสีเดียวกันทั้งคันใช่ไหมครับ
ปีทุกปีแล้วสีมันจะจะ ต่างกันบ้างนิดหน่อยแต่ว่าปีนี้พยายามจะนะให้มันเป็นสีเดียวกัน เพราะว่าเวลา ถูกแดดถูกอะไรถ้าสีมันจืดมันจะมองไม่ค่อยเห็นลายสีมันอ่อนไปแล้วก็เติมสี มาเติมสีแล้วเราก็จะเห็นเป็นสีออกมาอย่างที่เห็นเห็นแหละ นี่แหละที่ที่เราผสมได้แล้วเนี่ยเป็นเป็น ผสมออกมาอย่างนี้
ก็ใครเป็นคนไปผสมสีครับ
ก็ ช่างเสิร์ชถ้าอาจารย์ตรงนะบอกแล้วก็ที่เหลือแล้วก็ หลังจากทำได้แล้วก็ผสมกันเอง ส่วนมากจะดูอยู่คนเดียวถ้าดูหลายคนสีมันต่างกัน ถ้าหลายคนสีต่างกันแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องคุมอยู่คนเดียว <laughs> เวลาต้มแล้วต้องดูด้วยเมื่อวานนี่ก็เกือบเกือบระเบิดแล้วเมื่อวานนี่ลุกเป็นไฟ เทียนพวกนี้มันแรงมากเวลาถูกไฟความร้อนออกมามันจะละลายละลายเป็นฟองขึ้น
เทียนพวกนี้ต่างจากเทียนที่เราจุดตามบ้านไหมครับ
เหมือนกันแต่อันนี้มันบังเอิญว่ามันปริมาณมากเพราะอันตรายมันก็สูงเราใช้ไฟมันระมัดระวัง
ก็แบบไหนครับแบบที่แบบจะติดเอา
ติดเอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่ติดเอาเนี่ยอย่างนี้เราเราใช้ครีมไอ เป็นครีมติด ตีแกนตีอะไรไป
อ๋อถ้าสีไม่เหมือนกันนี่เขาก็ดูเลย
สีไม่เหมือนกันเนี่ยเนี่ยสีไม่เหมือนกันเนี่ย
มันก็ดูออกมันก็ดูไม่ดีอะครับ
มันงานดูงานเรามันไม่ไม่ไม่นานคือเราต้องถ้าอย่างนี้เราต้องเอาออก บางบางทีมันลำบากเวลามันเวลาเรามีจำกัดอย่างนี้น่ะเราเราพยายามเร่งงานเพราะฉะนั้นรอให้สีมันได้ที่มันก็ มันก็เป็นเป็นเรื่องยากเพราะว่ากว่าจะได้มาเนี่ยมันใช้เวลา ต้ม เป็นครึ่งวันนะพูดง่ายๆสี่ห้าชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนี่แหละ กว่าจะได้ไอ้สีพวกนี้
โครงสร้างโครงอะไรคืออยู่ที่คุณประเสริฐหมด
ครับเห็นแกบอกว่าทำมา
ครับ
สิบกว่าสิบเอ็ดปีแล้วมั้ง
อ่าทำตามมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
แล้วเขาดึงก็จับศิลป์มาด้วยแล้วก็เขาชอบในศิลปะในจุดตรงนี้
แล้วพี่ไม่จบศิลป์นะครับ
เออผมไม่ได้จบผมใช้ การฝึกฝนนะครับ
ครับ
ใช้ใช้การฝึกฝนเอา
ตอนหน้าที่พี่คือทำอะไรครับ
คือผมโครงสร้างโครงเหล็กโครงอะไรหมด
โครงเหล็กอะ ใช้เวลานานไหมครับ
ขึ้นโครงเหล็กก็นานฮะโครงเหล็กเนี่ย นานเหมือนกันครับ กว่าจะออกเป็นรูปเป็นทรง ครับ คือว่าอยู่ใต้ท้อง ใต้ท้องเรือ
มีปลาก็ ข้างละตัวเหรอครับ
ครับสร้างตัวฮะ
เหมือนปลาในจินตนาการเลยนะครับ พี่เป็นคนขึ้นโครงอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ผมคือตัวเองฮะ
ครับ
แต่แกปั๊บพอเป็นรูปเป็นทรงปั๊บก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ย ก็พิมพ์ว่าเอาใช้กาวแปะกาวเยอะๆแปะรูป สักรอบสองรอบแล้วก็เอาปูนไอ้เนี่ย เอาถุงปูนอะ
ครับ
ถุงปูนที่เหลือใช้แล้วมามามาตัดชิ้นๆแล้วก็ แปะให้มันเข้ารูปทรงแล้วก็ทาเทียนลงไป
มันพอมันเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเทียนมันจะหนาไหมครับ
ก็จะหนาต้องต้องต้องให้หนาหนาเพื่อก็มาแกะ ก็มาวาดรูปทรงอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นพระเจ้าตากสิน ของม้าสองตัว ม้าผมผมขึ้นทรงแต่การปั้นคืออยู่ที่คุณประเสริฐ คือทุกอย่างนี่คุณประเสริฐก็ปั้นหมด
พอขึ้นโครงก็ขึ้นคร่าวๆเท่านั้นเอง
ครับไม่ขึ้นเลยมันเป็นนี่ไปเลยขึ้นแบบเวลาจะปั้นเป็นเทียนเป็นเป็นรูปทรงเนี่ย นั่นเป็นแบบเป็นโครงเป็นเว้าตามรูปทรงเนี่ย เป็นจุดเป็นอะไรนี่ ต้องเก็บหมดใช้เวลาเก็บเยอะ
แต่ก่อนหน้านี้มันไม่มีใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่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 ไม่มีฮะไม่มี
ปีก่อนๆนะ ครับ
คือว่าปีนี้คือเต็มที่แล้วเต็มที่ คือหมดกระสุนแล้วปีนี้ <laughs> ปล่อยเต็มเต็มที่ไปเลย
ยังไม่มีใครได้เห็นตัวเทียนนี้เลยฮะ
ยังยังครับยังเลยครับ
แต่ต้องคิดว่ามันสวยแน่นอน
ครับครับ คือคงจะ <laughs> อย่างนั้นแหละเพราะว่าเต็มที่แล้ว
ครับ
เป็นอาจารย์ที่ว่าก็ เป็นอาจารย์ของพี่เสิร์ชอีกทีหนึ่ง
แล้วครับ
ครับคือว่าพี่เสิร์ชนี่คือคนที่ว่า คือลูกน้องศิษย์เอกเขา แล้วก็ถ่ายทอดกันมาครับแต่อาจารย์พงศ์คือมาคนช่วยดูแลตรงไหน ขาดตกบกพร่องลายไหนไม่สวยก็ ทำใหม่ดูให้มันสวยงาม
อาจารย์สุรพงษ์พร้อมพิพัฒน์พรหรืออาจารย์พงษ์ คือผู้ที่รับมอบหมายในการแกะต้นเทียนวัดโพธิ์ วันที่ค้นโคราชพบอาจารย์พงษ์ครั้งแรกอาจารย์อารมณ์ไม่ค่อยสู้ดีเพราะข่าวของคมชัดลึกฉบับวันที่สี่กรกฎาคมแท้ๆ
ได้ข่าวไม่ไม่ไม่ได้บอกเลยว่าวัดไหนอ่ะ
แต่มันมีจริงๆหรือเปล่าครับ
มีจริงครับหมายถึงว่าที่จ้างมามีจริงแต่ไม่ถึงสามแสน
อ๋อ เหรอครับ
โคราชมันใหญ่แล้วฝากบอกช่างอุบลด้วยนะ ฝากบอกต่อๆกันไปด้วยผมเป็นเจ้าของเทียนใหญ่สุดในโลกจะมาโคราชบอกต่อๆกันด้วยโอ้ยโคราชใหญ่ชิบเลย สปอตไลท์ทำให้เทียนมันนิ่ม ก็แกะง่ายขึ้น เมื่อก่อนใช้ระบบ ใช้ระบบโบราณใช้ระบบความร้อนจากไอ้หัวแรง หัวแรงสังกะสีหัวแรงใหญ่ๆ
ครับ
แต่นี่เป็นเป็นเป็นพัฒนาการของโคราชโดยเฉพาะเลย
อ๋อเราต้องส่งแช่ไว้อย่างนี้สักพักก่อนนะครับ
คือให้มันอุ่นๆพอแกะได้ครับมันอุ่นถ้ามัน
อุ่นก่อน
ไม่อ่อนยังไงมันจะแข็งแข็งในนะอ่อนนอกแต่แข็งในนะมันจะยากต้องส่องให้มัน อุ่นไปเรื่อย
อาจารย์ได้ไปดู ของวัดอื่นไหมครับตอนนี้
ไปนะฮะไปไปส่วนใหญ่เรามีทีมของเราไปคือโคราชมันจะมีประเพณีอย่างหนึ่งอ่ะ เพราะวัดนี้ทำแต่เราพวกเรารู้จักกันหมดนะ
ครับ
เมื่อก่อนๆนี่มันสักห้าหกปีที่แล้วสิบปีที่แล้วเนี่ยเราจะไปดูกันไปแอบซุ่มดูกันว่าคนนู้นทำอะไรมั่งคนนี้ทำอะไรมั่งแต่เดี๋ยวนี้เรารู้จักกันหมดแล้ว พอเรารู้จักกันหมด พอเย็นๆก็มาเยี่ยมกันเท่ากับลักษณะมาเยี่ยมกันนะฮะ
ไม่ได้แข่งขันกันแบบว่าจะเอาเป็นเอาตายกัน
แข่งขันด้วยฝีมือครับ
ครับ
เอาเป็นเอาตายจริงๆแต่ฝีมือใส่กันครับพอลงเวทีแล้วนอกเวลาแล้วเหมือนนักมวยฮะ
ครับ
กอดคอกินเหล้ากันได้ตลอดนะฮะช่างโคราช คือเอาเป็นคอนเซ็ปต์ใหญ่ๆของโคราชเราเน้นเรื่องความใหญ่ ความยาวความอลังการนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเน้นรายละเอียด รายละเอียดพวกลวดลายการต่อลาย คือใครจะเก็บรายละเอียดได้มากกว่ากันนะฮะคุณที่เห็นต่อคุณที่จะเห็นในวันแห่ที่จะนั่งเรียงอยู่ เป็นคนพายเรือเนี่ยจะเป็นไฟเบอร์ทั้งหมดเลย แต่วงในเป็นไฟเบอร์
นะครับ
ไม่ใช่เอา เอาเหล็กมามัดโบราณโบราณแล้ว เป็นไฟเบอร์น้ำหนักเบา
เนื่องจากวันนี้จะมีการขนย้ายต้นเทียนที่แกะโดยอาจารย์พงษ์จากอำเภอโนนสูงมายังวัดโพธิ์ ทางทีมงานค้นโคราชจึงถือโอกาสติดตามอาจารย์พงษ์กลับไปดูการขนย้ายเทียนที่บ้านด้วย
ไอ้โอ้มึงรับผิดชอบไหมฮะ ไอ้โอ้มึงรับผิดชอบไหมฮะ
ที่บ้านของอาจารย์พงษ์ทางทีมงานได้เห็นกระบวนการผลิตไฟเบอร์กลาส และสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือภาพของอาจารย์สิริสินพร้อมพิพัฒน์พรผู้ชรามาช่วยอาจารย์พงษ์ผู้เป็นลูกชายแกะเทียนอย่างขมักเขม้น
ผมว่าคนทำเทียนเป็นโรคจิตนะ พอได้กินเทียนแล้วอยู่ไม่ได้ละ ผมทำเทียนมาสองรุ่นแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อมาถึงรุ่นผมอะ พอได้กินเทียนพอถึงประเพณีพอถึงวันจะเข้าพรรษาก่อนสักเดือนสองเดือนสามเดือนมันอยู่ไม่ได้มันหงุดหงิดหงุดหงิดพอได้ไปทำเทียนปั๊บมันหายป่วยหายไข้ไปเลยอะ
แรงศรัทธา จะโชว์ลวดลายเนี่ยต้องการโชว์ลวดลายมากที่สุด
ลาย เปลวเนี่ยครับ
อันนี้เป็นลายเปลวประกอบ ลายเปลวนี่มันเราดัดแปลงมาจากธรรมชาติของเปลวไฟ หรือว่า
อ๋อ
เป็นลายที่พวยพุ่งขึ้นข้างบน มันจะพุ่งขึ้นข้างบนตลอดเวลา ดัดแปลงมาจากเปลวไฟ
อ๋อเปลวมันก็จะได้เข้ากับเทียนด้วยใช่ไหมครับ
นะ
เนี่ยเราจะใช้สีตัวนี้ สีเทียนถ้าใช้มากๆนานๆหลายๆครั้งมันจะซีดลงไปเงี้ย ถ้าอยู่จะมีสีผสมเทียนตัวนี้กิโลประมาณสี่พันบาท เอามาผสมมันสีมันเข้มขึ้น นี่ขีดเดียวนี่สี่ร้อยบาท
เขาเรียกว่าสีผสมเทียนเนี่ยนะครับ
มันชื่อมันก็บอกเป็นฝรั่งเศสอยู่แล้วเขาเรียกมันเรียกเกยองอ่ะ
อ๋อครับ
เบามากๆเลยนี่ขีดหนึ่งเนี่ย น้ำหนักหนึ่งขีดอ่ะ
และเรายังถือโอกาสไปชมต้นเทียนเล่มใหญ่ที่สุดในโลกฝีมือของอาจารย์ที่เก็บไว้ในวัดบัวซึ่งอยู่ละแวกใกล้กัน ต้นเทียนขนาดสองคนโอบ ซึ่งเป็นความภูมิใจของอาจารย์พงษ์และวัดบัว
คือรูปแบบของการแกะรูปมันก็มีส่วนใหญ่หลักๆก็เป็นอย่างเงี้ย มีปางไม่กี่ปางสู่ตรัสรู้ปฐมเทศนาถวายข้าวมธุปายาสปรินิพพาน ของโคราชเราส่วนใหญ่จะเป็นอยุธยา ของทางล้านนาจะเล็กๆของอยุธยาเราจะเป็นลายกนกที่ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันแล้วต่อมาหลังๆมาก็มีคนแปลงอยู่หลายคนอย่างพี่เหลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เนี่ยแกก็ไปแปลงเอาผสมอยุธยาผสมกับเอาปลายเป็นล้านนาเพราะแกคนเหนือใช่ไหม มันก็เลยดูเล็กๆปลายเล็กเพียวแต่ของของอยุธยาจะเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นที่เราเรียกกันว่าพื้นฐานของลายไทย ที่ยังไม่ได้แปลง ปีนี้จากไทยรัฐ ไทยรัฐปีที่แห่ปีสามเจ็ด จะเห็นศาลากลางอยู่ข้างหลัง ปีนี้วัดบัวเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกปีที่สร้างความฮือฮาอยู่ปีนี้เนี่ยปีนี้ช้างก็เท่าจริงนะ ลักษณะสองคนโอบ เดี๋ยวเราจะเริ่มยกเคลื่อนย้ายจากโนนสูงเข้าไป
แล้วอาจารย์กลัวว่ามันปัญหาเรื่องอะไรครับตอนนี้
แตกหัก เพราะอากาศวันนี้ไม่ค่อยเป็นใจให้เราเท่าไหร่ฮะอากาศมันเย็นเทียนมันจะกรอบ เราลายเรามันเล็ก เวลาโดนอะไรหนักๆแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องซ่อมบำรุงยาก
แล้วจะจับกันยังไงถึงไม่ให้ลายเสียครับ
เราจะใช้ผ้า ห่มใช้ ที่นอน รวบแล้วก็มัดติดกับตัวรถ เพื่อ ที่จะให้รองเชือกที่เราจะมัดเอาไปให้มัน ไม่ให้มัน ให้มันแตก
จับจับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกปีเราแกะที่วัดกัน ปีนี้ที่เรามาแกะที่บ้านเนี่ย เพราะว่าไปแกะที่วัดเนี่ยเราไปได้แต่กลางคืนอ่ะ ทีนี้กลางคืนอากาศมันเย็นมากเลย พอเราจะทำให้เทียนมันอ่อนได้ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ย พอเทียนมันอ่อนแป๊บหนึ่งมันก็ดึกตีหนึ่งตีสองแล้วก็ทำต่อไปไหวก็สุดแรงแล้ว ปีนี้เลยตัดสินใจใส่รถมาที่บ้าน เพื่อที่เราจะทำกลางวันได้ดูงานทำงานของเราได้ด้วย มันจะได้ save เวลาไปเยอะ เมื่อ ย้อนหลังไปเมื่อสักสามปีที่แล้ว วัดวัดที่ทำกันมีวัดสามัคคี ทุ่งสว่างวัดโพวัดหนองบัวรอง แต่ก่อนนั้นเยอะนะแต่เมื่อสามปีแล้วเหลือเหลือเหลือแค่นี้เอง แต่มาปีนี้เหลือสองวัด
ว่าอะไรวัดโพกับอะไรครับ
วัดโพกับวัดทุ่งบัวรอง คือกลุ่มศิลปินพวกเรามีจุดยืนตรงที่ว่าหัวกลางท้ายอยู่มาตลอด เพียงแต่เราจะจับอะไรใส่หัวใส่หน้ารถใส่กลางรถกลางนี่มีตัวยืนอยู่แล้วกลางเนี่ยคือ ตรงกลางจะเป็นต้นเทียนกับพุทธประวัติหน้ารถจะเป็นพราหมณ์จะเป็นมหากาพย์พลตะ หลังรถจะเป็น เป็นช่วงของสื่อช่วงของสังคม ให้สื่อได้สะท้อนเห็นสังคมอะไรมั่งว่าประเทศไทยเราไปถึงไหนแล้วเราทำอะไรกันมั่ง นี่คือคอนเซ็ปต์กว้างๆที่เราทำมาสองสามปีเนี่ย คือหลังจากเราประชุมพูดคุยกันแล้วลงมติกันแล้ว คือคือเราทำเป็นลักษณะการ์ตูน คุณเคยเห็นอะไร อะไรรัฐบาลหุ่นเป็นลักษณะนั้นนะฮะอ๋อครับคือไม่ได้เป็นตัวตัวตนจริงๆที่แท้จริงแต่แต่พยายามใช้ความพยายามทำภาพให้คนดูเห็นปั๊บแล้วรู้เลยว่าเป็นใคร เราจะทำให้มันแมทกันได้ไหมระหว่าง ระหว่างอะไรที่ไม่ไม่เป็นพุทธ อะไรที่ไม่เป็นเกี่ยวกับศาสนาหรือเป็นสังคมแล้ว คือเราจะทำให้มันแมทกันนะฮะมันอยู่ต้องคอยดูอีกนิดนึงว่า สุดท้ายแล้วเราจะมีความสามารถทำให้แมทกันแค่ไหน
คิดว่าวัดโพน่าจะ ล้างอาสังที่สองได้ไหมครับ
เราตั้งความหวังนะ เราตั้งความหวังเอาไว้ ค่อนข้างสูงละ วิธีการบริหารตรงงานประเภทนี้ บางครั้งนี่ พอเรามีอะไรขึ้นมาเนี่ยปุ๊บอย่างวันนี้เอาเทียนไปใส่เนี่ยไปตั้งบนรถถ้าเราตั้งแต่ต้น มันจะมีคือเราล่ามาเป็นเดือนเนี่ยเดือนกว่ากับสองเดือนแล้วเนี่ย พอมีของใหม่อะไรที่มันอู้ใกล้แล้วเว้ยมันจะทำให้ใจฮึดขึ้นมาแล้วมันก็มันอาจจะขึ้นขึ้นมาอีกวันนี้ เอาเดี๋ยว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 ขอเราทีนี้ เฮ้ยไหลลงรถเลยไหลลงรถเลยฮะ
ไหลลงเลย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพี่ชาย
ถ้าถ้าทีมมานี่ก็
ลายพังลายพัง
ไหลมาขึ้นไหลมาขึ้นพังเราพังเรามามา
เอา เอาเอาเอ้ย
มามา
เอาใหม่เอาเล็กใหญ่มาดันช่วย
ตั้งขึ้นคนเลย หลับขึ้นเนี่ยหลับผูกมา
เอามือเด้อ
เอาหลักบ่ได้หลักบ่ได้หลักบ่ได้
เดี๋ยว ระวังมือระวังตีนเด้อ
หลักบ่ได้
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยที่ถอยรถเข้าไปเอา
โดดขึ้นโดดขึ้น
ลงขึ้นมา เอาไปไหลเลย ไม่เล็กเล็กมันถูกันตอนนี้
มาพุ่นมา
ตรงไหนมา ไหลมาไหลมาไหลมาเอาแล้วอยู่แล้วจบ
โอ้โหโอ้โห
ลากลาก
เรื่องราวของเทียนวัดโพธิ์ ใหญ่โตเสียจนไม่อาจจบได้ในตอนเดียว เมื่อเวลาบีบรัดกระชั้นเข้ามา เหล่าศิษยานุศิษย์วัดโพธิ์ จะสามารถทำเทียนเสร็จทันเวลาหรือไม่ และเมื่อสื่อมวลชนเทความสนใจไปกับเรื่องราวสะท้อนสังคมของส่วนท้ายขบวนเทียนวัดโพธิ์ จะเกิดผลเช่นไร ติดตามชมพลังความศรัทธาพลังความสามัคคี ที่ทะลวงผ่านอุปสรรคนานับประการได้ในตอนต่อไปของรายการค้นโคราช เทียนวัดโพธิ์ตอนจบ สวัสดีครับ
ยังดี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 